60ค่ะ ด้านหลังเข้ามาชิมก่อนได้นะคะถูกใจค่อยซื้อค่ะ ข้าวเหนียวหมูกล่องละ20 บาทค่ะ พร้อมทานค่ะ
สวัสดีค่ะ ขายข้าวเหนียวเป็นกล่องนะคะ อย่างนี้กล่องละ 20นะคะ
ค่ะ กล่อง ค่ะ
กล่องละ20แบบนี้เลยนะคะ
พร้อมทานค่ะ ทานง่ายสะดวกค่ะ
พร้อมทานนะคะ ข้าวเหนียวหมูนอกจากขายเป็นกล่องแล้วนะคะ ยังจะขายเป็นขีดด้วยนะคะ ขีดละ35 บาท เนี่ยตามนี้เลยค่ะ
ชิมก่อนได้นะคะ พี่กล่องละ 20 ค่ะ
จะสั่งแบบทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะคะ สามารถไปทอดเองที่บ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหอมๆแบบนี้เลยค่ะ
รับข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
โอ้ข้าวเหนียวเม็ดสวยน่าทานมากเลยค่ะ
ค่ะร้อนๆเลยค่ะ เป็นขีดนะคะ 1 ขีด
ชิมดูก่อนได้พี่
กล่องละ20ค่ะ เข้ามาชิมก่อนได้นะคะ
ฟังแม่ค้าก่อนนะคะแม่ค้าขายดีมากเลยค่ะ
เป็นขีดก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นถุงนี้ก็คือสั่งเป็นขีดใช่ไหมคะ
ทำเป็นขีดใช่ค่ะ กล่องละ20ค่ะ รับกี่กล่องดีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขายได้กี่กล่องแล้วคะ
วันนี้น่าจะประมาณ200ได้ค่ะ200
จำนวนกล่องช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะคะ ขายได้ประมาณ 200 กว่ากล่องแล้วนะคะ อันนี้แค่เป็นกล่องนะคะ ส่วนที่ซื้อเป็น1ขีดหรือเป็นกิโลไปประมาณกี่กิโลแล้วคะคร่าวๆนะคร่าวๆ
คร่าวๆน่าจะประมาณ
50 กิโลสุดยอดความอร่อยเลยนะคะ มาชิมกันได้นะคะ ร้านหมูทอดนะคะ
ถูกใจค่อยซื้อค่ะ กล่องละ20 บาทเลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ
สองกล่องครับ
ลูกค้าก็ยังมีเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ซื้อได้ทั้งวันนะคะ แต่รีบมาหน่อยนะคะ เที่ยงแล้วบ่ายโมงก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
ชิมดูก่อนได้จ้า
จำแม่ค้าไม่ได้แล้วเนาะ